ครับพี่น้องครับ ใส่อีหยังลงไปนี่ พรานเทือ
อีหยังนี่
บักเวอร์แม่นบ่ครับ ขอเบิ่งดีภาษาไทย ผู้ใดฮู้จักบักเวอร์บอกเด้อครับพี่น้องเด้อ ครับ ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม สิพาพี่พาน้องมากินก้อยบักหอยพี่น้อง สิพาพี่พาน้องมากินก้อย มันสุกบ่ละเอียดนี่ หรือก้อยดิบบ่ ก้อยดิบพี่น้องผมกันแนวนี้ สุกบ่ เจ๊รัชนีเฮา
แล้วต้มอยู่เด้ล่ะ
ต้มอยู่ว่าซั่นพี่น้อง
ต้มอยู่นะ
บ่าวมีแล้วว่าเป็นใสๆแนวนี้มันสุกบ่วะ เอ้า สิก้อยบักหอยสู่กินพี่น้องผม ใส่บักเวอร์เนาะพี่น้องเนาะ ก้อยบักหอยใส่บักเวอร์ ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม กับบ่าวมีพรานทือช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม พาพี่พาน้องมื้อนี้บ่สำบายขออภัยหลายๆพี่น้อง พาพี่พาน้องมากินก้อยบักหอย บักหอยปังหรือหอยเชอรี่พรานทือ
หอยปัง หอยปัง
บักหอยปังพี่น้อง ของแพง ได้กินดีเฮามื้อนี้ บ่แม่นหอยเชอรี่เนาะพี่น้องเนาะ กิ่งกลางโทรไปบ่าวมีห้อมแบกเขาอยู่ก็ได้แล่นมาพี่น้องเอ้ย กิ่งกลางไปโทรมากะต้องมาพี่น้อง เสียงก็เปลี่ยนเห็นบ่นี่ ครับ กินกับแบกเขา สิแบกเขาเพิ่นเอามาคืนมื้อเช้านี่ กับสิไปแบกเขาของบ่าวเกาหลี กู้มื้อนี้แล้ว บักลิ้นฟ้าพี่น้องผม ส่วนนี้เมนูเด็ดเมนูดังของเจ๊รัชนีเนาะพี่น้องเนาะ ปลาทูเค็มพี่น้อง แต่ว่าสิ่งที่ไว้ใจได้อย่างหนึ่งเจ๊รัชนีเฮ็ดพี่น้อง แจ่วสิแซ่บเป็นพิเศษเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดแจ่วนี่เจ๊รัชนีสิเฮ็ดแซ่บเป็นพิเศษ ส่วนอยู่ที่ไฟมื้อนี้มีจักเมนูบ่าวมีบ่ฮู้ แต่ว่านำติดตามจนเกินได้
ปิ้งปลาไหล
ปิ้งปลาไหลพี่น้องผม ปิ้งปลาไหลพี่น้องผม ตัวเดียวคันได้คู่มันมา มันก็ของไข่พี่น้องเลย เอามากินปิ้งปลาไหลนำกันแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อคืนเราใส่อันบ่วงหางบ่วงน่ะ ได้หนู แต่ว่าเข้าไปเบิดหลังเลย ใหม่ๆอยู่
เห็นบ่
ไปมื้อเช้าไปยาม
ถืกลักบ่วง บ่าวมีก็ว่าสิไปยามก็บ่ทัน ใส่มัน
ได้จนเขาเอาตั้งเมื่อคืน พอเมื่อคืนแล้วก็ไป ฮะ
เอาซอยผักไว้ก่อนพี่น้อง มีแนวแซ่บๆ เฮาก็เฮ็ดสู่กันกินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย กินไม่อยากเลย
บ่ทันจูสิ้นซ้ำบ่เฮามื้อนี้ก็ได้
พากันเฮ็ดหยังกินก่อน
ปิ้งตับเหรอ
เด้อ โอ้ ปิ้งตับสิ
โอ้ ก้อยเป็นหน่วยแนวนี้เลยบ่พรานเทือ
บ่แล้ว
ฮะ
เดี๋ยวแซ่บส้มไว้
โอ้ แซ่บส้มไว้สิซอยอยู่แม่นบ่
ซอย
เอาละพี่น้อง ได้กินแซ่บๆแน่นอนละ หวังว่าสิบ่แม่นหอย ล่อบ่าวมีมากินหอยดิบเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือสิเป็นหอยสุกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย หอยปัง
แต่ว่าเราต้มอยู่เด้ ต้มอยู่ แต่ว่าต้มโดนว่า
หัวหอยพี่น้อง จักแล้ว ไว้ใจได้พรานทือเฮ็ด หัวบักหอยพี่น้อง เป็นหัวบักหอยปังเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหัวบักหอยปัง ส้มแท้แน่นอน แซ่บแท้แน่นอนพี่น้องผม ถ้ากินนำกันแซ่บๆ พี่น้อง ส่วนแจ่วโป๊ปลาทูเค็มพี่น้อง เพิ่นตำทับปลาทูเค็ม สูตรเจ๊รัชนี โอ้ บ่แซ่บป่วยเว้ย เขาลักบ่วงหนูพรานถือว่าซั่น มันห้อยถือบาดบ่วงบ่เห็นเลยบ่พรานถือ
มันก็ดีคน
มันก็ คนเอาไป
คราวเดียวหนึ่งก็ไปยาม
ถ้ามันไผตัวมาใส่ตุ่มอยู่ซาไป เฝ้าพ่ออยู่
พ่ออยู่แม่นบ่ เสย มันก็บ่เว้า มันเสยบ่ คือบ่ถามขาเนี่ย ฆ่ากันบ่เฮาว่าซั่น เนาะทอบเนาะ
แม่น
โอ้ย ก็หนูตัวแรกว่าบ่ทันได้กิน เฮาห่างไปยามบ่ทันพี่น้องผม ได้แล้วเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ ผมสิไปยิงก็บ่ได้แล้วบาดนี้ ตายซะซื่อ
ๆ หายสาบสูญ
หายสาบสูญเลย เบิ่งพรานถือไอ้นี่ก่อนพี่น้องผม เบิ่งพรานถือก้อยก่อน มันดีเบิดบ่แม่นบ่แนวมื้อนี้
ได้รู้มันเลยเนี่ย เนาะ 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 ไปเบิ่งหยังครับ ไปเบิ่งหยัง
เอาก่อน
ไปอ่ะ โอเค ร้านยายสมเพิ่นเปิดร้านแต่เช้าบ่
เปิดอยู่ อ่าฮะ มองอีหยังมันบุนี่พี่น้องผม
ดาบบ่ พริกสดหั่นใส่
เอา
น้ำปลา ชูรส ข้าวคั่ว บักพริก พร้อมสรรพพี่น้องผม เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ สูตรใดก็สูตรไผล่ะพี่น้อง พู้นน่ะ พริกดิบ จัดมา
หอยปังกับหอยเชอรี่ต่างกันหม่องใด
ต่าง
ต่าง ผู้มักมันแพงอยู่กรุงเทพฯ เพิ่นว่าโลละ 200 เด้
อันนี้โล
แฟนคลับ
โลละ 80
แฟนคลับเพิ่นแชทมาบอก เพิ่นคอมเมนต์อยู่ เพิ่นว่าอยู่กรุงเทพฯ โลละ 200
เออ
คือ 150 นี่แหละ บักหอยปังอันนี้เด้ คือกันนี่ มันมีตลาดแบบบ้านเฮา
แต่ว่านี่เอามาตั้งห้วย
เลี้ยงขายสักอย่าง
เออ ห้วย ลองเลี้ยงเบิ่งทีละพานถือลุงอยู่เด้ ถ้วยบักใหญ่พี่น้องผม ถ้วยบักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ก้อยบักหอยปัง รับรองว่าเด็ดแน่นอนพี่น้องผม โอเค เอาพี่น้องผม มาแล้ว มาแล้ว ใส่บักพริก ข้าวคั่วพี่น้อง น้ำปลา โอ้ย นี่หยัง ผัก ผัก พี่น้องผม ก้อยหอยปังเนาะพี่น้องเนาะ ถืกลักบ่วงพี่น้อง ผู้ใดก็มาจัญไรไฟไหม้ใส่บุนี่ มาหาลักของกัน โอ้ย บ่าวมียอมหลาย ใส่น้ำซุปบ่ น้ำซุปบ่
แม่นครับ
น้ำซุปพี่น้องผม ใส่น้ำซุปจักหน่อยว่าซั่นพี่น้อง ให้มันมีน้ำมีนวลมีนัวเนาะพี่น้องเนาะ มีน้ำมีนวลมีนัว คนลงไปผ่านทื่อ คันแม่นตกลงในหม้อมึงนี่เนาะ
แม่
เดี๋ยวซิมซิม
ผ่านทื่อซิพี่น้อง
เอานี่
โอ้ บ่าวมี ไปก็คือเป็นโฆษณาครีมโมโรโมะไปเลยแล้ว ตกลงได้บ่ เอาบ่าวมีน่ะ
พี่น้องผม
นี่หาไปใส่ นี่นี่เกิน
ซอยลูกโดดใส่
สิออกมา สิออกมา ให้มันออกมา
จานทองบ่นี่ โอ้
ใส่ลูกโดดพี่น้อง
จานทองทอง โอ้ย จานทองทองให้แน่
มันบ่เป็นจาน มันเป็นถ้วย จานทองทองไง
จานทองให้แน่
แม่ก็บ่บอกว่าเนาะ
เอาผ่านถือมาโอเล่ เฮ็ดสูตรใดต่อ เฮ็ดเอา
บ่เผ็ด บ่เผ็ด
บ่เผ็ดอะ สูตรใดก็สูตรใดละพี่น้อง ก้อยบักหอยปัง ให้ดู บ่สมอีกบ่เย็น
บ่เดี๋ยว
อะ บักเวอร์เบิดหน่วยหนึ่งพี่น้อง
ลิงตก
ลิงตกตาหางสั้นพึ่งวึง
ลิงตก
เอาไปกินกันละพี่น้องบาดที่นี่ แซ่บบ่แซ่บ ให้มันได้ฮู้กันไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เทน้ำพร้อมพี่น้องผม เทน้ำพร้อมกับพานทื่อเนาะพี่น้องเนาะ
ลิง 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 ลิง
โอ้ย บ่สั่นหรอก
เอาหยังอีกบาดพานทื่อ
พอแล้วเด้
พอแล้วบ่ พอแล้วพอแล้วพี่น้อง
พอกินเลยเด้
พานทื่อเหยียบได้ฆ่าคนว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นฮู้จักพร้อมว่าผู้ใดมาลักนั่นนะ เพิ่นซ้อมอยู่ กัดเคียดละพี่น้อง ถามว่าเคียดบ่ก็เคียดนั่นแหละ ไปพี่น้องผม
กินได้
ก็มีสามเมนูพี่น้องผม ก้อยบักหอยปัง ปิ้งปลาไหลพี่น้อง หรือว่าปิ้งเอี้ยนของเฮานี่เองเนาะพี่น้องเนาะ ปิ้งเอี้ยนของเฮานี่เอง แล้วก็ปลาทูเค็ม ตำแจ่วใส่พี่น้องผม กับแกล้มด้วยบักเขือคืน บักลิ้นฟ้าสมบูรณ์แบบพี่น้องผม ไป ไปพี่น้อง ไป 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 นี่พี่น้องผม สุดยอดจังหวะฝีมือละบ่าวมีว่า ผ้านี่บ่มีผิดหวังพี่น้องผม พุ่นน่ะผ้าขาวเฮากินนำกันพี่น้องบาดนี้
สด อ้าย ฝนแล้วเนาะ
อ่ะ สดลงไปผ่านถือ ครับผม
ลืมแต่
ลืมหยัง เอ้า สิลืมแซ่บอยู่บ่ครับ เป็นจังใดครับพี่น้องผม ส้ม
พอดี
พอดีพี่น้อง บ่ตัวตัว เดี๋ยวว่ามีเปิดกล้องก่อนพี่น้อง เปิดกล้องจะคำสองคำ สู้พี่สู้น้องกิน เขาไหม้
เฉียง
เขาไหม้พี่น้อง
กินเนื้อแซ่บ หมา
เดี๋ยวลองจะคำพี่น้อง ใส่น้ำมันนำ เอา ก้อยบักหอย ลุยพี่น้อง ทางไกลทางไกลไปต่างประเทศในจังหวัดต่างจังหวัดมา พี่น้องมากินข้าวนำกันทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวงายก้อยบักหอยปัง กับด้วยบักลิ้นฟ้า แซ่บเว้ยผ่านถือ ตำแจ่วปลาทูเค็มก่อนพี่น้องผม ปลูกเองพี่น้องนี่ ปลาทูเค็มก่อน ใส่ตัวปลาทูเค็ม อาหารมื้อนี้พี่น้อง อนุรักษ์ไว้เด้อ บักเจ้าคืนแนวนี่ คืนแท้นะ
แล้วก็คืน
ของแซ่บพี่น้องผม
เติมได้ไหม ไม่สวย นี่ก็จะมาทำไม
ค่อยค่อยแบบสูตรสด เล่นแต่แบบเฉยๆ โอ้ บักหลายเดียวยัง
มะเขือ โอ้ย ย้อย ย้อย เขีย อ้ำ เห็นว่ามีกินก็สิกิน อ้ำ โอ้โห หักหัวปลาไหลให้มันเลย หัวปลาไหล
ปิ้งปลาไหลพี่น้อง
มาหัวเสีย
อืมกินอยู่บ่
อ้าวอ้าวจักแล้ว
กินแล้วเนาะ
เอา
ปิ้งปลาไหลยักษ์คำเนาะพี่น้องเนาะ
อู้ แม่มึง
ปลาไหลเสียบ่พ่อหนูเสียอีก
แม่ อมเลยก็มาอ่างเฮาอ๋อว่าซั่น
เด้อ
อ้าย
สิโลกเขาก็อันนี้พอ
อ้ายมันบักใหญ่บักโตปากคือกว่างเนี่ย มันคืออันว่าบักใหญ่เลย อ่าว่าซั่น
เหมือนผักแพรวใส่แล้วคราวนี้ผักแพรวใส่
คือ
ตายมันจะตายได้ปล่อย มามามาได้ขอแม่
ไม่เคี้ยวเว้ยกินผักบัวดิบๆนะ เรียบร้อย
เบิ่งเจียยาเห็ด
ก้อยบักหอยแซ่บอีหลีพี่น้อง
ผู้ใดบ่ให้กินย่าเราบ่ให้กินหมู
ก้อยสดหน้านี่
หึ
นึ่งก้อยแห้งนี่
เฮ้ยเห็นแต่ก้อยแห้งนี่ก้อยกินน้ำแบบ
เห็นแตะก่อยแห้งจังว่าเอาหนามจังสิ
อืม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 
ปิ้งปลาไหลจักบาทก่อนนะพี่น้อง เอาบาทครับ แซ่บครับ คำว่าเสียห้องก็ได้พัดเผ็ดแล้วเนาะพันถือเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามทุกแค่คอมเมนต์ทุกแชร์พี่น้องเนาะจากช่องอีสานบ้านของเองพี่น้องผมผิดพลาดประการใดคำบอกคำใจอีสานให้บ่สุภาพหรือว่าไปบ้านมีขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเด้อช่องอีสานบ้านของเองพี่น้องผมอีหยัง
ปลาไหล
อะไร
มันจะเนี่ย
ปิ้งเอียนหรือว่าปลาไหลของเฮานี่เองพี่น้อง ทางมันอีกเจ้าบาทหนึ่งมันน่า สุดยอด พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องผมคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้ ใส่พริกหลายหน่วยแล้วเผ็ดเลย
แซ่บอยู่ดิ ข้างแซ่บ
ดิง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 
ก็
นี่มันแต่งดีดีวะ แหลมๆ
อยากมีส่วนร่วมอ้อ